สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบเพาะกับทรงน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามใกล้สิเที่ยง อืมกะไม่ใหญ่เงิงนะ เบิดตาเลยได้หันเนาะ ทีมงานดำนาพี่น้องยังบ่ทันได้ขึ้นเถื่อ โอ้พวกกับเมียน่ะดำให้หนึ่งผู้เดียวอยู่หลุมผู้ ป้าเอื้อยกับมัน ผัวน้อย ทีมงานดำนาพี่น้อง แบ่งเป็นสองกลุ่มสามกลุ่มแล้วไป ไปสอยไอ้มีเห็ดกิน แล้วก็พากันหน่อยลงมานอนพี่น้อง ปิ้งหมูสิเห็ดน้ำตก สอยไอ้มีปิ้งหมู
เฝ้าดำเฝ้าดำเหลือสองไห้สามไห้ เอา เนาะ อีกไง ไอ้ที่โบดามตัวนี้มาแล้วทางขืน
ป้าเอื้อยกับผัวโอ้ยกะให้โอก
เยี่ยนบ่
ให้ให้โอกาสนั่งสวีทกันแน่
ยังแต่สองไห้ทุกเห็นบ่ แม่ ที่แม่จัดการบักอ้วนหน่อยด้วยแม่
มัวแต่ว่าว่า
นี่นะเอิ้นหาแม่กูเลยดิ
อืม บ่ป้าเอื้อยกับผัวมันคือหาวแท้
เจอกันใหม่ เจอกันใหม่ก็เล่นหา
<laughs> ป้า ป้าเอื้อยกับผัวมันคือมาหาวแท้ ป้าให้อยู่กับอีลอย
สบายดีน้องนอนบ่
เออหากันลงมาแต่เทิงเว้ย
ไวไวไวเหลือไห่น้อยไห่หน้าน่ะ
ปิ้งหมูสวยไอ้มี
ค่าดอกมาเด้อกับ ฮะ
เงินยังใครคำปาก
หยังอีน้องมึงสิเอาผัวแล้ว บ่อีน้อง มึงสิเอาผัวบ่
โอ้กูขาดอกบักมอด
ก็ได้ว่าสิเอาผัว
ถ้ากูเอาพัวนะกูจะมีไผกล้าแต่งกู
ขาดองแพง
ร้อยหาสิบล้านข้ามหาบาท
โอ้ยหาเมื่อจะข้ามหาบาทนะเขาก็ขายมุ่นแม่เข้ามาก็ยังบ่พอแล้ว
แต่นั่นแหละเขาเขากูเอาพัวนะมีไผกล้าแต่งกูยังวะ
บัวได้ยะข้ามหาบาทนะ
ทำจี
งานบรรโพดเลยให้เขาไปซื้ออะโลเสียจักบาท
ได้รถ
บ่ลอกบ่ดำจำนำบ่ได้
เอามาใส่จนคอมึงหัก
หืม
เออ
เห็นอยู่ในบ้านนะเขาหาน้ำกันนะ
บัด บ่บัดของก็เอาของปลอมไปก่อน
เฮ้ย
เหลือมาเมาอ่ะ
บ่ มันเอาพวนนะคำมันใหญ่แต่แทบ
อืม
ที่แท้เด้
มันก็จะให้เขาเห็นโคมันละบ่
เสื่องมาอีก
เสื่องไว้
โอ้ยเช้าอ่ะอุ้ยหาเองดอก <laughs> มาเอาดอกพัวนั่น ไปหาเองซะดอก
เอายันว่าจากไร
บ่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 อยู่จะบอกอีกคนเดียวเลย
อาจะเป็นคนแนะนำให้
บ่ขนาดเพื่อนเองก็ยังอยากเช่าเลย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อาก็ยังว่าเนาะ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามไห่
มัน
อุ้ยหัวสั่นงอกๆเขาก็ยังอะไรเมียอ่ะ
โอ้ย ผู้ชายที่ได้ก็อยากมาเอาบ่เอาเอามาอยู่น้ำผัดตา
อ้าวก็เอามาอยู่พอได้ป้อนน้ำป้อนไหนกัน
บ่แล้วเขามาบ่เสือเขาตายก่อนอาอีกเลยจ้ะ
เรากระช่างมาแล้วเฮ้ยเป็นเพียงเลย
เขาไปเจอเอาอีน่านี่กินกับผัวไปเจอ
บ่แม่นกินพัวว่าสิจะกระเบิ่งสังขารข่อยกับพัวข่อยแน่ว่าสิ
ขากนะเนาะ ดำไปไว้ในอีน้องสิได้ขึ้นเรา
จะนั่งเฮ้อกูเจ็บเล็บกูจะจิตะ
เล็บไปยังอีเลย
มันยาวแต่ทีดีเข้าไปมันเจ็บ
โอ้ยหิไปตัดถิม
นี่แล้วกูยังจะไปแหว่อยู่เทียงมึงอยู่เดี๋ยวนี้นะ
นะถามหาเล็กตะเล็บอยู่
กูระเบียกสูกูอ่ะดำไปดำมาแล้วกูอยากหายอยากห้อง แต่แฮะอันหน้าน่ะกับพยศพยศแต่ละปีว่าบ่ได้แข็งมาเป็น
มันบ่แม่นทีมงานเก่าไทยเฮ้ย
ต้นกูอยากหาย
ไผสิไปว่ามันแล่ลูกมันคือโหลดโอ้ย เออ
ป้าเอ้ยมึงสิแล้วบ่กับผัวมึงน่ะ
แล้วบ่แล้วก็อย่านั่งเด้อ
อยากได้อยากมานั่นน่ะ มันถูกเนาะ
แล้วบ่แล้วก็อย่าเด้อดำให้มันแล้วเด้อสองคนเด้อ
มันย่านจากป้าเพราะว่าเนาะ อยากมืออะ
ปาดเบิดตาเลยใช่บ่อันนั้นน่ะ
อืมลูกตาช่องก็ลกอยู่ถึง
อืม
มันลกง่าย
กะเราคือขากแท้วะ เอาอยู่เทิงนะก็มี
อันนี้ให้น้อง
<laughs> นั่นแหละยังวะ ในไซมีน้ำเลยไทยไว้แล้วบ่เดี๋ยวนี้ อืมป้าซอยเฮาอีกเลย ของบ่ไปจักเถื่อป้าก็ซอยแหละ
ช่อยเมียงปัดส่วนเลย
อ้าว อืม
นี่มันดำแต่งึง
อืม หมอกอดหมอข้าวแจ้ล่ะพ่อ หมอสั่งบักอ้วน
ไปดำยางไม่เดี๋ยวจะมายัง
เขาบ่ได้ไปลงนะมึงอ้วนเขาสิไปให้เทิงพุ่น
ไปรถไปดำ
มึงก็สิย่านกูบ่ดำนะมึงติ
อยากจะไม่อ่านนะนะ
พุ่นเด้ผู้ให้เทิงผู้
ไปดำ ไปดำ แล้วเขาสีดำสองคนเขาบอกอยู่ตรงนั้น
เออ
ต้องให้อะไร
สองไห้ในใช้ยังไห้เดียวเท่านั้นปะเอื้อยน่ะ
ยังไงเดียวเขาบ่ทันค่ะ
โตขาดแล้วนั่นนั่งเท่านั้นปะเอื้อยหันแล้ว
อ่ะต้นต้นอะไรตีตัวเสกะ
บ่แล้วบ่ให้ราคาไทย บ่น้ำหน้าเจ๊
ตัวแสก้าน่ะหน้ากูอ้วน เออมึงสีดำไห้กะดำไม่เป็นไรค่ะ
เขาดำให้บ่
เออ
จะบ่เอาเขาบ่
เอา
ยี่ว่าบ่
เอา มึงหะแหละพี่บ้าเนาะ
จิกตามันโลดอ้วนนั่น
แม่น
มันว่าเป็นเป็นยังไงนี่แก ไม่ยังต่ำยังอะไรเห็นได้ดูไม่ เด้อใจเด้ออย่าไปดึกอีต้มน้ำลังเด้อ เด้อ ดึกในหัว
<laughs> แล้วแต่ไผสิอวยอีกเลย ก็เตือนแล้วก็อวยเมื่อบ้านน้ำมงเฮ้ย
คือเงินเด็กโอนมาบาดโมงนี่
เออ
โอ้ยร้อยกระต่อลงมาเลยสบายดีพี่น้อง
ติ
อีน้องมันก็อวยเมื่อบ้านอาจารย์
โอ้ยบรรณาจารย์จะเขาบาดโมงรีบๆมึงยังว่าบรรณาจารย์
ตอนนี้ก็ได้ปิ่นรถที่
หมดแล้วพูดก็เตือนพูดแล้วอวยก้นเมื่อบ้านน้ำมงแล้ว
นู่นู่แน่นก็อวยมือบ้านอันน้องตะเคียน
แล้วหนาเลยไป
สบายดีพี่น้อง ไปเตือนแล้วสิหันหน้าเมื่อน้องซิโน่ล่ะผู
ลุงยาวสำนี้แล้วของเจ้านะกานะ
เกือบสมัว
อืม
เกือบสมวนแล้วได้
เกือบสมัวโอ้ยลุดลุดกันหน่อยนึง
จะตกมือแหละ
ตกกันเดือนหกเดือนหกสิเบิด
อืม เขาหายังว่าเดือนหกสิเพลง
เออเดือนเดือนหกเบิดสิเบิดฐานะเนี่ย บัดเขาหน้าว่านมันก็สูงเติบแล้วถ้างูกล้วยบุกินกล้วยอยู่บุจังแล้วกะ แต่ได้งูกล้วยกินนี่ก็คม
อยากลงหากได้มี
ป้าเนี่ยยังงามซ้ำนี่แหล้วเนี่ยนะ
เฮานั่นยาวอยู่ได้เขาหน้าว่าหน้าเฮาในเฮาบ่ได้ให้กิน
โอ้ยน่ะกินกินเป็นไรเจ้าก็ให้
โอ้ย
ผู้เจ้างัวผู้เจ้าคุ้ยให้
แม่น
ว้ายเฮาสิพันขามันถิ่มผู้แล้วเฮานี่
เขาจะมาพูดเนี่ยถึงว่าเจ้าจะมาพูด
เขาเบิ่งมางูกล้วยเขาคิดว่าเนี่ยงูเขาเป็นไงกล้วยเป็นไงต้นผ้าเนี่ยงู
ไปไล่ว่าสิให้ผู้เจ้าหน้า เฮานี่ยันได้พิษกันอยู่เฮานี่
เนาะโอ้ยทางกู
อืม
รีบ
พิษกันคักๆเฮานี่
งูกล้วยเลี้ยงได้ ใช่ไหม
งูควายเลี้ยงเจ้าคือปล่อยมากินข้าวข่อยแท้ว่ะสิ
บลึมบลึมเลี้ยงงูกล้วย
เลี้ยงนะได้เลี้ยงอันเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงใส่ข่าวบ่
<laughs>
แล้วมือ
เลี้ยงใส่ข้าวพิษกันแท้ๆเฮานี่
ผูกแม่ไว้อยู่พวกเกลือ กล้วยน่ะ
ลูกไม่ได้จ้ะ
ลูกมัน ลูกมันเสียหาตู้ห้อยมันลุยเขาได้แล้ว
โอ้
ของพ่อเกลือกับพอดีมองหน้าหวานเนาะ
ผูกแต่แม่บ่
แม่นผูกแต่แม่มัน
ไม่ค่อยเลี้ยง
กล้วยเลี้ยง
โอ้ยเลี้ยงพระพุทธเจ้ายามนะ
เป็นงัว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 เขาในวันนี้ แล้ววัวเขาเลย
พิษกันหลดแล้วเฮานี่
ขาเลย
ไปไล่งัวไล่ควายสิมาหาย
สู้ดูแน่กลัว กลัวกูกับเจ้าของมั่วได้ตีกันตาย
พระเจ้าเคยนั่นน่ะ